ชาวสกัดทุกคนนะครับคือผมแล้วครับ เอกนะครับ วันนี้พบกับการรีวิว skin ในส่วนของนี่นะครับ Alessio นะครับ <laughs> Wildtown Sheriff เนาะก็ส่วนตัวนี่นะครับ มันก็จะเขียนนะ Ranger Patrick นะอืมตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหาคมนี้นะครับ เป็นระบบสุ่มเหมือนไอตัวหมัดไอ้นั่นอ่ะ อืม ไอดามะปะดาม่าในชื่อเซิร์ฟต่างเอ้จริง ๆ เนี่ยมันสุ่มฟรีหนึ่งครั้งนะ ผมแอบไปสุ่มมาแล้ว ได้มาสองช่อง Light up all the grid to get the skin what the hell จริงดิ จะมีดวงกับเขาบ้างไหมผมอะเฮ้ยบวกสอง อันนี้เสียแค่สิบคูปองนะ อืมรอบต่อไปเป็นยี่สิบอืมเราเหมือนทาสการตลาดเลย โอ้ ได้แค่หนึ่งหรือจะเชื่อ ผมว่ามันแปลกๆหรือเปล่า อือหือ นับว่าเป็นหกสิบคูปองแล้วนะ โอ้แล้วเก้าสิบคูปองเหลือจะเชื่อ โอ้ What was that อือหือครับ ครับ ครับดอห้า reward ครับผม ก็ในกิจกรรมที่จะตามมาเป็นในส่วนของนี่นะครับ อีไบกับมุซาชินะ skin ใหม่นะครับ มาวันที่สิบหกเนาะอืม ถึงวันที่ยี่สิบแปดเอ้ยยี่สิบสามเฮ้ยทำไม จัดแค่แป๊บเดียวจัง แต่เป็น skin ระดับ limited ครับ อืม เอ้ย ลืม กิจกรรมนี้ทุกคนอย่าลืมมาทำนะนี่กิจกรรมนี้ skin ของรามนะครับ ค่อนข้างดีนะ อืม ค่อนข้างดี ค่อนข้างดี เป็น skin ฟรีนะครับ skin นี้นะ นะ รามนะ อืม ลดเท่าไหร่สิบสาม
Don't worry, Red Hawk is here. Done. I shall carry on the legend with my heroic deeds.
ก็เป็นตำแหน่ง Marksman นะครับ หรือตำแหน่ง Ranger หรือตำแหน่ง carry นั่นเองเนาะ ในส่วน skin ที่มีชื่อว่า Wildtown Sheriff เนาะ ส่วนตัวมองว่าเออเอฟเฟกต์มันสีน้ำเงินอะค่อนข้างเท่อยู่นะ เพราะว่า skin ระดับ rare ทุก skin ใน HOK มันมีเอฟเฟกต์แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปรีวิวกันให้ดูกันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าช่องอื่นเขาทำกันยังนะ แต่ช่องเราก็จะเล่นนะครับ ไปไปไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าเลยก็ดู ส่วนนี่รูป นี่โปสเตอร์เลยอย่างเท่เลย ไป
Welcome to Honor of Kings.
กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นในส่วนของ
Five seconds.
นอนนอนอาริซิโอเรานั่นเองนะครับ
Last to leave the base is a noob.
ซื้อของก่อน เกมนี้แล้วแต่แล้วแต่เราว่าจะออกรองเท้าก่อนชิ้นแรกหรือจะออกชิ้นเล็ก พวกของแบบนี้ก่อนก็ได้ครับ อันนี้มันบวก Attack Speed สิบเนาะ เรามาเทรดในช่วงต้นเกมนิดนึง ให้ได้เปรียบนิดนึง
Let's give this invention a try.
ได้ได้เยอะอยู่นะเลือด
Quiet. Reloading.
เพื่อนเราโดนเยอะ
First blood.
เฮ้ย เพื่อนเราโดนเพื่อนถอยมา โอ้โห
Been slain.
เราสู้อยู่กับต้นฉบับแวนนะ
Invention a try. I'm over here.
ไหวไหมเนาะซับเรา ซับเราเป็นต้นฉบับเชดนะครับเผื่อใครไม่รู้นะ แต่ตอนนี้เล่นยากอยู่ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่
Quiet.
ผมชอบตอนมันทิ้งสโมกมากเลย
Because I must protect the weak behind me. So, play it by ear.
เนี่ยเขาชอบผลักออก จังหวะแบบเราเทรดได้เขาก็จะผลักออกผมแบบ โอเค ตายซะ
Slain an enemy.
น่าจะได้อยู่มั้ง ได้สักนิดนึง อืม ได้อยู่ ซับเข้ามา มันเป็นกระสุนวงกว้างนะของ Alessio ท่าหนึ่งผมชอบมากเลย แต่ผมไม่ค่อยเห็นมันในแรงค์นะ โดนตัวอื่นกบรัศมีหมด
Exclusively made. Play it by ear.
นะ
Let's give this invention a try.
An enemy has been slain.
ผมโดนผมน่าจะตายหรือเปล่า ตาย
I'm over here.
เขาพลิกใส่ผมเลย ผมจะไม่โฟกัส roam เขาแล้วผมจะโฟกัสแต่ carry ฝั่งตรงข้าม ผมเอาหนักเลย เอาหนักนะ ฟิลิปปินส์เหรอ ก็ไม่รู้
Play it by ear.
The Overlord and Tyrant have spawned. Tower shields have been shattered. Catapults moving out.
When I was pretending to be someone else, <laughs> I would say,
รอก่อน
Don't worry, Red Hawk is here.
เขาไปบวกกันตรงนู้นนะ
An ally has been slain.
อะไร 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 อะไร
Let's give this invention a
อะไร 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 ฮะ อะไร
When you look at the sea,
An enemy has been slain. An ally has been
น่าจะตายปะ
You have slain an
อืม
will light the high tower on
enemy.
ผมผมว่าน่าจะตายหรือเปล่า <laughs> ผมต้องหนีก่อนหรือเปล่า มันเอ้ยมักกะห งา
By ear.
แรงเกินนะสิ
Wounds and scars showing off. Exclusively made.
นี่ผมเสียวโดน ไอ้นั่นดึงมากเลยไอ้จื๋อไอ้จื๋อ
Pirate's Bane or Guardian of the Flame? How about just Little Cannon?
มีทั้ง blue buff red buff ครับ ตอนนี้เขาออกกลางนะ เดี๋ยวเราให้ sup เราดันไปเลยก็ได้นะครับ ไปช่วยกลางก่อน เปรียบ
I'm over here.
เผื่อเพื่อนต้องการความช่วยเหลือ
Navinia has a saying, you can lose money, but you can't lose faith. Well, I never had money. So, play it by ear. Leave it to me. Reloading.
ยิงฟรีครับยิงฟรี
Enemy killing spree.
ยิงฟรีครับ
An enemy has been slain.
Quiet.
Your team has destroyed a turret.
ได้ครับได้ครับ อะไรนะ ครับ
Your team has destroyed a turret.
เมื่อกี้พวกคุณทำอะไรผมไว้นะครับ พวกคุณทำอะไรผมไว้นะ ครับเตรียมตัวครับ
I shall keep this mask
มาเอาคืนครับ
until the old captain's return.
มานี่ดิ มานี่ดิ
Hey, I'm over here.
Shut down.
Quiet.
Slain an enemy.
Use my ultimate attack.
ได้อยู่นะ อื ม
The only thing we have in excess of
ผมปรับเป็น
Reloading.
High Frame Rate อันนี้ แรงนะครับ แรงอยู่นะครับ จะลองเหรอครับพ่อหนุ่ม
Your team has destroyed a turret.
เอามันดิเอามันดิไอตัวนั้นเออ เอามัน เอามันดิ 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 เออ เอามันดิ
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
มาดี มาดี ไอ้หนุ่ม โดดครับ โดด โดด โดดก่อน โดดก่อน ยิงฟรีไปก่อนครับ จังหวะนี้ยังไง อืม อยู่ข้างบนกลางเวหาจังหวะนี้ครับ Killing Spree ฟรีไปก่อนกลาง น่าจะได้สักสองสามนัด
I'm over here.
I am here. Red Hawk is here. เฮ้ย พี่แกหิวปากเลยเหรอทุกคน อะไร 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 อะไร
Let's give this invention a try.
อะไร อะไร อะ จะตาย คุณคิดว่าเขาจะ flicker ปะ ไม่ว่าหมั่นไส้เขาวะ
Your team has destroyed a turret.
I'm over here.
วาร์ปตรงนี้เลยก็ได้ครับ เขาอยู่ไกลเกินนะ แล้วฝั่งตรงข้ามก็ skill ระยะไกลก็ไกลสุดก็คงจะเป็น sup เขาครับ
Quiet.
ไหวไหมน้อง
Everyone, attack the tyrant!
ชาลอตเราเล่นอยู่กลางครับ ไหวแหละ
I stand here because I must protect the weak behind me.
Enemy missing.
อืมโดน เจ็บ
I'm over here.
Killing spree.
ฝากก็โดนเก็บนะ ผมว่าเล่นง่ายนะ พี เอสโอเคอ่ะ อัตราชนะผมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบห้า มั้ง แพ้น้อย แพ้น้อย
Quiet.
โดนไปดิครับ เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ ฝืนหรอ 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 อ่ะแน่ใจหรอ แน่ใจ
Your team has destroyed a turret.
ไหวอยู่นะ อันตีเรายี่สิบวิครับ
I'm over here. Exclusively made.
ดีเทรดเหรอ ดี เทรดเหรอ
Enemy has been slain. Rampage. The Overlord and Tyrant
ผมจะตาย
Moving out. An enemy has been slain.
อื
Legendary.
ม เพื่อนเราเล่นดีอยู่นะ
Your team has destroyed a turret. Fabulous.
Play it by ear.
Your team has destroyed a turret.
สวยอยู่
Killing spree.
โอ้ผมจะตาย
Ace.
<laughs> โอ้ผมติดพิษมั้งหา
What would the old captain do?
Victory.
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่นนะส่วนใหญ่ก็ พิษโอเคแบบเราไม่ค่อยมาต้องมานั่งซ่อมแบบว่า เออเทคนู้นเทคนี้นะครับเพราะว่าแพ้ชนะก็ลงได้เลย เพราะเกมนี้เราค่อนข้างที่จะ สนุก ก็เลยนั่นแหละ เดี๋ยวทิ้งได้แก่ ไข่ อืมกอสแมนแมน โกดิโกแมนแมน เดี๋ยวทิ้งได้แก่ ชาร์ลอตนะครับชาร์ลอตเกมนี้ค่อนข้างเก่งนะ แต่ อาร์ วี ของเราก็บัฟจน <laughs> ตอนนี้ติด ที เอส ไปแล้วครับเก่ง เก่งมากๆ
Red Hawk is here.
ก็เป็นไงบ้างในส่วน skin ของ Alessio นะครับ ก็ใน skin ที่ชื่อว่า Wildtown Sheriff เนาะ ส่วนตัวมองว่าเออเอฟเฟกต์มันค่อนข้างที่จะมองง่ายนะครับ แล้วส่วนตัวผมเป็นคนที่เมื่อก่อนชอบสีน้ำเงินกับสีแดงอยู่แล้วเนาะ ปัจจุบันก็เลยเป็นชอบสีม่วงครับ ก็เลย ค่อนข้างที่จะไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยเสียดายสักเท่าไหร่ที่เราเคยชอบสีนี้เนาะ ส่วนตัวนะครับ เพราะคนรอบข้างผมก็ชอบสีนี้กันเยอะนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปสุ่มก็ได้ <laughs> คุณน่าจะดวงดีกว่าผม ผมแม่งไม่มีดวงกับเกมนี้ จริงๆไม่ว่าเกมไหนก็ไม่มีดวงนะครับ ก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด subscribe จะเป็นในใจคนทำคลิปไหมครับ แต่จะเป็นคลิปแต่แต่วันนั้นก็ฝากติดตามไว้นะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน จากไปด้วยรูป โปสเตอร์ของนางนะครับ ไป มัสแมน Alessio